ວ້າວ ຫ້າອັນດັບອາວຸດຂອງກອງທັບໄທທີ່ດີທີ່ສຸດເນາະ ພີ່ FC ທຸກຄົນ ຄືແບບເມືອງໄທມີອາວຸດຄົບຂະໜາດນີ້ທຸກຄົນ ເຖິງວ່າແບບອາວຸດຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ມູນລະຄ່າແບບຫຼາຍແຮງເລີຍເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວມີຄລິບໃຫ້ພີ່ FC ໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມໄດ້ຕິດຕາມເດີ້. ເຊິ່ງແບບສາວເກດແກ້ວແບບໄດ້ເບິ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ດຽວແບບວ່າອັນອາວຸດນີ້ຫຼາກຫຼາຍແຮງເນາະ ເຊິ່ງແບບຈະມີແທ້ບໍ່ ດຽວເຮົາໄປຕິດຕາມຄລິບກັບສາວເກດແກ້ວໄດ້ເລີຍເນາະ. ມີຫຼາກຫຼາຍອາວຸດແຮງ ສາວເກດແກ້ວແບບເບິ່ງແລ້ວ. ສະບາຍດີກັບສະຫວັດດີຄ່ະ ພີ່ FC ທີ່ໜ້າຮັກທຸກໆທ່ານ ແລະ ກັບສະບາຍດີອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ພີ່ FC ຝັ່ງໄທ ແລະກໍຝັ່ງລາວ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເກດແກ້ວອີກແລ້ວເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍມີເລື່ອງລາວ ແລະ ຂ່າວໆດີໆ ເອົາຝາກມາຕ້ອນພີ່ FC ທຸກໆທ່ານນັ້ນເອງ. ເຊິ່ງທຸກຄົນ ສາວເກດແກ້ວຫາກະຮູ້ໄດ້ເນາະ ວ່າເມືອງໄທມີຫ້າອັນດັບທີ່ວ່າ ອາວຸດທີ່ດີເດັ່ນຂອງກອງທັບໄທທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການ. ປາດ ໄດ້ຟັງແລ້ວກໍແບບ ສາວເກດແກ້ວຫາກະຮູ້ວ່າເມືອງໄທແບບກອງທັບໄທຈະມີອາວຸດທີ່ດີເດັ່ນມາກຂະໜາດນີ້ນະເນາະ. ໂອ້ ຄືແບບສຸດຍອດແຮງເນາະພີ່ FC ຄືແບບເພິ່ນຈະກຽມອາວຸດທີ່ດີ ແລະກໍພ້ອມໃຊ້ງານທີ່ດີ ແລະກໍແບບສຸດຍອດແຮງເນາະພີ່ FC ເນາະ. ແຕ່ມື້ນີ້ພີ່ FC ຖ້າໃຜພີ່ FC ຄົນໃດທີ່ບໍ່ເຊື່ອເນາະ ດຽວສາວເກດແກ້ວມີຄລິບໃຫ້ພີ່ FC ໄດ້ຟັງ ໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມນຳກັນມື້ນີ້ນັ້ນເອງເນາະ. ກ່ອນຊິໄປຮັບຊົມກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈາກເຈົ້າຂອງຕົ້ນສະບັບ ແລ້ວກໍເຈົ້າຂອງຄລິບນັ້ນເອງ ທີ່ວ່າເອົາຄລິບຂອງເພິ່ນໄປເຜີຍແຜ່ ໄປຣີແອັກຊັນເນາະ ຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຫຼາຍໆເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າພີ່ FC ຄົນໃດຢາກໄປຕິດຕາມຊ່ອງຂອງອັນພີ່ເພິ່ນ ຫຼືວ່າຢາກໄປເບິ່ງຄລິບເຕັມ ກໍສາມາດໄປຕິດຕາມໄປເບິ່ງຄລິບເຕັມຢູ່ທີ່ຊ່ອງໄດ້ເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າສາວເກດແກ້ວຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ FC ນຳແລ້ວເນາະ. ດຽວເຮົາໄປຮັບຊົມຕິດຕາມຄລິບພ້ອມກັນເລີຍ.
รู้กันหรือเปล่าครับว่ากองทัพไทยนั้นมีการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์กันยังไง และกองทัพไทยของเราใช้เทคโนโลยีอะไรที่ทันสมัยเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศ โดยกองทัพไทยของเรานั้นนะครับ มีบทบาทสำคัญต่อการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการรักษาความสงบเรียบร้อย หรือการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่วิกฤต หรือการปฏิบัติการเพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดน โดยวันนี้ Top 5 Studio ของเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 5 อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุดของกองทัพไทย ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรถถัง เครื่องบิน หรือแม้แต่อากาศยานไร้คนขับ แต่ก็ยังไม่มีเรือดำน้ำนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว อย่ารอช้า ไปดูกันเลย อันดับที่ 5 เฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-6I เฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-6I ถือว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีประสิทธิภาพและความคล่องตัวสูงที่กองทัพไทยได้นำเข้ามาใช้งาน ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อการรบในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก และการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ AH-6I มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา ทำให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ที่ภูมิประเทศซับซ้อนได้อย่างคล่องตัว มีความเร็วสูงสุดประมาณ 282 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำการบินได้ต่อเนื่องนานถึง 3 ชั่วโมง โดยในด้านอาวุธ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ติดตั้งปืนกลอัตโนมัติขนาด 7.62 มิลลิเมตร และสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีประเภท AGM-114 Hellfire ที่ใช้ในการโจมตีเป้าหมายในภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายที่เป็นยานเกราะขนาดเล็กไปจนถึงยานพาหนะได้ นอกจากนี้ AH-6I ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ช่วยในการตรวจจับเป้าหมาย และควบคุมการยิงอาวุธ โดยใช้ระบบควบคุมแบบดิจิทัล ที่ทำให้ผู้บินสามารถควบคุมอาวุธและนำทางได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว รวมถึงยังมีระบบการสื่อสารที่สามารถติดต่อกับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินได้ทันที โดยราคาของเฮลิคอปเตอร์ AH-6I จะอยู่ที่ประมาณ 9-10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 304-338 ล้านบาทต่อ 1 ลำ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการเสริมศักยภาพด้านการโจมตีทางอากาศ และการลาดตระเวนของกองทัพไทย และช่วยเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการ และตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง อันดับที่ 4 รถถัง VT-4 รถถังหลัก VT-4 ซึ่งเป็นอาวุธที่สำคัญที่กองทัพบกไทยนำเข้ามาเพื่อเสริมศักยภาพด้านความมั่นคงทางภาคพื้นดิน ออกแบบมาเพื่อรองรับการรบหนักโดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยความสามารถในการป้องกัน และการโจมตีที่ทรงพลัง ซึ่งมีความคล่องตัวสูงในทุกสภาพพื้นที่ VT-4 มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ซึ่งมีความสามารถในการเจาะเกราะของศัตรูได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังติดตั้งระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติ ช่วยให้ยิงได้ต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว และนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลป้องกันอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่สามารถใช้ป้องกันภัยทางอากาศได้ ในด้านการป้องกัน รถถัง VT-4 ติดตั้งเกราะแบบคอมโพสิตผสมเกราะเสริมแบบปฏิกิริยา ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากขีปนาวุธและกระสุนเจาะเกราะ พร้อมกับมีระบบเตือนภัยอัตโนมัติ และระบบยิงควันพรางตัวที่ทำงานเมื่อถูกล็อกเป้าหมาย ทำให้ VT-4 สามารถตอบสนองได้ทันที และลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีในสนามรบ โดยราคาของ VT-4 จะตกอยู่ที่คันละประมาณ 180-200 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับความสามารถในการป้องกันและโจมตีระดับสูง และช่วยให้กองทัพบกไทยมีศักยภาพในการปฏิบัติการ และป้องกันประเทศอย่างแข็งแกร่งในทุกสถานการณ์นั่นเอง อันดับที่ 3 เครื่องบินขับไล่ F-16 เครื่องบินขับไล่ F-16 ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่เป็นกำลังหลักของกองทัพไทยในปัจจุบัน เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขีดความสามารถสูง ด้วยความเร็วที่มีมากกว่า 2 เท่าของเสียง และสามารถบินได้สูงถึง 50,000 ฟุต มีความคล่องตัวสูง และมีรัศมีปฏิบัติการที่ไกลกว่า 500 กิโลเมตร ที่สำคัญคือสามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลาย ทั้งปืนใหญ่ขนาด 20 มิลลิเมตร ขีปนาวุธสำหรับการต่อสู้ทางอากาศ และขีปนาวุธสำหรับการโจมตีภาคพื้น รวมถึงระเบิดนำวิถีต่างๆ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพอากาศได้มีการปรับปรุง F-16 อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเพิ่มขีดความสามารถด้านอิเล็กทรอนิกส์ เช่น การติดตั้งระบบเรดาร์รุ่นใหม่ ระบบสื่อสารและนำร่องแบบดิจิทัล จอแสดงผลในห้องนักบินที่ทันสมัย และระบบป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามต่างๆ ทำให้ F-16 ของไทยยังคงมีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพสูง เครื่องบินขับไล่ F-16 มีบทบาทสำคัญในภารกิจป้องกันน่านฟ้าไทย และการบินลาดตระเวน นอกจากนี้ยังมีส่วนสำคัญในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาค ซึ่งถึงแม้จะเป็นเครื่องบินที่ประจำการมามากกว่า 30 ปี แต่ด้วยการบำรุงรักษาที่ดี และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ F-16 ยังคงเป็นกำลังรบทางอากาศที่มีประสิทธิภาพของกองทัพอากาศไทยนั่นเอง อันดับที่ 2 โดรน Hermes 900 Hermes 900 เป็นหนึ่งในโดรนที่มีประสิทธิภาพสูงในภารกิจการลาดตระเวนและการโจมตี ออกแบบมาเพื่อให้สามารถบินได้นานอย่างต่อเนื่อง และครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยสามารถบินได้ในระยะสูงสุดถึง 30,000 ฟุต และปฏิบัติการได้นานถึง 36 ชั่วโมง และนอกจากนี้ยังมีระบบกล้องตรวจจับความร้อน และกล้องอินฟราเรดความละเอียดสูง ซึ่งช่วยให้สามารถเก็บภาพและข้อมูลในพื้นที่ที่มีแสงน้อยได้ Hermes 900 ยังสามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์ควบคุม เพื่อให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินสามารถวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์ได้ทันที โดยโดรน Hermes 900 ยังมีระบบเรดาร์ที่ครอบคลุม 360 องศา และระบบ GPS ที่ช่วยในการนำทาง ทำให้สามารถบินผ่านภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้โดยไม่ต้องใช้การควบคุมแบบต่อเนื่องจากภาคพื้นดิน Hermes 900 ถือว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นที่ยอมรับในหลายประเทศ ซึ่งราคาของ Hermes 900 จะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,014 ล้านบาทต่อ 1 ชุด รวมทั้งอุปกรณ์สนับสนุนที่จำเป็น การใช้โดรนรุ่นนี้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพไทย ในการปฏิบัติการภารกิจลาดตระเวน โจมตีในสถานที่ที่ต้องการการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ซึ่งหวังว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมศักยภาพในการป้องกันประเทศได้อย่างมั่นคงนั่นเอง อันดับที่ 1 จรวดนำวิถี DTI 1G จรวดนำวิถี DTI 1G ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย หรือ DTI และบริษัทพันธมิตรจากประเทศจีน โดย DTI 1G เป็นจรวดนำวิถีพื้นสู่พื้นที่มีความแม่นยำสูง โดยระยะยิงที่ครอบคลุมถึง 180 กิโลเมตร ออกแบบมาเพื่อให้สามารถทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ เช่น สถานีบัญชาการ ฐานทัพ หรือศูนย์กลางการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่ง DTI 1G มีจุดเด่นที่ระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำ ซึ่งควบคุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยตัวจรวดสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายโดยการปรับทิศทางในอากาศได้แบบอัตโนมัติ ไม่ว่าภูมิประเทศจะเป็นอย่างไร อาวุธชนิดนี้ก็สามารถปฏิบัติการได้อย่างดี ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลจากการติดตั้งเซ็นเซอร์และระบบเรดาร์ที่ทันสมัยไว้ที่ตัวจรวด ทำให้มันสามารถจับเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีความสามารถในการติดตั้งหัวรบได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหัวรบทำลายล้างสูง หรือหัวรบที่ออกแบบมาเพื่อการต่อต้านกองกำลังภาคพื้นดินโดยเฉพาะ โดยความสามารถทั้งหมดนี้ ราคาของระบบการยิงจรวด DTI 1G 1 ชุดจะอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านบาท ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีมูลค่าที่สูง แต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่เราได้รับแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพไทย ซึ่งจรวดนำวิถี DTI 1G นับว่าเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นของประเทศไทยในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ 5 อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุดของกองทัพไทย ชอบหรือไม่ชอบอันไหน อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม
ວ້າວ ເປັນຈັ່ງໃດ ພີ່ FC ໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມກັນແລ້ວ ກໍຄືແບບວ່າສຸດຍອດຫ້າອັນດັບເນາະ ເຄື່ອງອາວຸດກອງທັບໄທນັ້ນເອງເນາະ ພີ່ FC. ໄມ່ໜ້າເຊື່ອເລີຍວ່າເມືອງໄທຈະມີອາວຸດກອງທັບທີ່ດີເດັ່ນຂະໜາດນີ້ເນາະ. ຈະເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ຮັບຊົມຫ້າອັນດັບແລ້ວ ສ່ວນອັນດັບທີ 5 ກໍຈະເປັນເຮລິຄອບເຕີເນາະ ພີ່ FC ເນາະ ເຮລິຄອບເຕີ AS6I ນັ້ນເອງເນາະ. ຊຶ່ງນີ້ກໍເປັນເຄື່ອງບິນທີ່ວ່າສຸດຍອດແຮງເນາະ ພ້ອມໃຊ້ງານ ພ້ອມລຸຍງານນັ້ນເອງ. ອັນດັບທີ 4 ກໍຈະເປັນລົດຖັງ ລົດຖັງ VTC ເນາະ ລົດຖັງ VTC ນັ້ນເອງ ພີ່ FC. ແລ້ວກໍເຄື່ອງບິນຂັບໄລ່ F-16 ອີກ ໂອ້ ຄືແບບສຸດຍອດ. ແລ້ວກໍໂດຣນເນາະ 900 ອີກເນາະ ໂດຣນ 900 ອີກເນາະ ພີ່ FC. ໂອ້ໂຫ ແບບສຸດຍອດ ລາຄາກໍແບບແພງມາກເນາະ ເບິ່ງຈາກການຜະລິດເນາະ ການຕົກແຕ່ງອີກເນາະ. ແລ້ວກໍແບບວ່າເພິ່ນຈະເຮັດແນວແຕ່ເນັ້ນໆແຕ່ຄວາມແບບໄວປອດໄພເນາະ ເຄື່ອງກໍອາດຈະແພງເນາະ ພີ່ FC ເນາະ. ແລ້ວກໍມີຈະຫຼວດນຳວິຖີ DT-116 ບໍເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ ພີ່ FC ເນາະ. ເຊິ່ງແບບສາວເກດແກ້ວກໍບໍ່ຮູ້ໃດ໋ ພີ່ FC ຢູ່ເມືອງໄທເພິ່ນອາດຈະມີຫຼາຍໆກວ່ານີ້ອີກບໍ່ເນາະ. ພີ່ FC ຄົນໃດຮູ້ແລ້ວຄອມເມັນບອກສາວເກດແກ້ວໄດ້ເລີຍເນາະ ວ່າອາວຸດກອງທັບໄທນີ້ນາ ແບບຍັງຫຼາຍ ຍັງຫຼາຍຊື່ແຮງເນາະ ທີ່ວ່າສາວເກດແກ້ວຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ພີ່ FC.
ໂອ້ໂຫ ໄດ້ເບິ່ງແລ້ວກໍຄືແບບສຸດຍອດມາກແລ້ວເນາະ. ສ່ວນທີ່ວ່າມື້ນີ້ເນາະ ສາວເກດແກ້ວໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍແບບຊາບຊຶ້ງແຮງເນາະ ທີ່ວ່າອັນເພິ່ນໄດ້ແບບກຽມພ້ອມແບບນີ້ເນາະ. ສ່ວນຄລິບໃນນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍຈະມີເລື່ອງລາວກໍປະມານນີ້ເນາະ ພີ່ FC ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍສາວເກດແກ້ວກໍຈະໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນເດີ ພີ່ FC ເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈທີ່ວ່າຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຮັບຊົມຄລິບສາວເກດແກ້ວມາຕະຫຼອດເນາະ ແລ້ວກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍຈະໄດ້ຂໍໂຕລາໄປກ່ອນເດີ ພີ່ FC ແລ້ວກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເກດແກ້ວແດ່ເນາະ. ພີ່ FC ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຕົວ ບາຍບາຍ.